หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ที่แม่แท้ๆของลูก ตราหน้าลูกว่าฆ่าพ่อ เพราะ กรรมที่ ผูกมาจากในอดีต การที่คุณแม่ทำให้ลูกทุกข์ใจ ก็จะเป็นวิจีกรรมติดตัวแม่ไป เป็นกงกรรมกงเกวียนให้แม่โดนคนอื่นว่าอย่างนี้บ้าง ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้ลูกฆ่าตัวตาย แต่ว่าแม่เนี่ยกลุ้ม ไม่รู้จะไปลงกับใคร กำลังหารันเวย์หันมาเจอก็มาลงที่ตัวลูกนี่แหละ เพราะเป็นกงกรรมกงเกวียนติดมาจ้ะ มันก็ดูดมา ดูดถ้อยคำนั้นมานะ เพราะว่าลูกได้ใช้ถ้อยคำนี้ก่อน เมื่อลูกอโหสิกรรมให้ท่านก็เป็นการตัดวงจรกรรมชาติต่อไป ก็จะได้ไม่ต้องมาเจออย่างนี้อีกจ้ะ